อ่ะสวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป .หก อ่ะคุณครูสั่งการบ้านไปหน้าที่สิบหกกับสิบเจ็ดใช่หรือไม่อ่ะนักเรียนหยิบ
สิบเจ็ด
หยิบ
ครับ
อ่ะหยิบแบบฝึกหัดขึ้นมาเลยลูกหน้าสิบหกกับหน้าสิบเจ็ด อ่าโอเค ถ้าครูไม่ไม่อธิบายก็ทำได้อยู่แล้วแหละเนาะ อ่าไม่งั้นครูขออนุญาตทบทวนก่อนละกันอ่า
ครับ
เป็นเรื่องเกี่ยวกับอาหารหลักห้าหมู่ อ่าอาหารหลักห้าหมู่ อ่า เห็นไหมลูกเห็นไหม
เห็นครับ
เห็นค่ะ
นะ อ่าอาหารหลักห้าหมู่
เห็นค่ะ
อ่าทบทวนก่อน อาหารหลักห้าหมู่แสดงว่าต้องมี ห้ากลุ่มแน่ๆอ่า เห็นจอใช่ไหมลูกเห็นจอนะโอเค
เห็นครับ
อ่าหมู่
เห็นค่ะ
เห็นครับ
คือ เนื้อสัตว์ไข่นมแล้วก็ถั่วต่างๆใช่ไหมลูกอ่าพวกนี้จะเรียกว่าโปรตีนก็คือให้สารอาหารประเภทโปรตีนอ่าเก่งมาก
โปรตีน
หมู่ที่สองก็คือพวกข้าวแป้งน้ำตาลเผือกมันข้าวโพด อ่าหมู่นี้ให้สารอาหารที่เรียกว่าคาร์โบไฮเดรต
เดต
อ่า หมู่ที่สามก็คือพวกผักต่างๆพวกนี้จะให้วิตามิน ส่วนหมู่ที่สี่ก็คือพวกผลไม้
ไม้
อ่า อ่าพวกนี้ให้พวกวิตามินและเกลือแร่ อืมและสุดท้ายหมู่ที่ห้าก็คือไข
ไขมัน
มัน อ่าและน้ำมันจากพืชและสัตว์ เอ่อครูถามว่ากะทิ กะทิอยู่ในหมู่ไหน กะทิ
กะทิ
อืมกะทิ
ในหมู่ที่
เอ่อกะทิน่าจะหมู่ที่เท่าไหร่ลูก
ที่หนึ่ง
กะทิกะทิ อ่ากะทิ กะทิมันเป็นมันๆใช่ไหมลูก อ่านักเรียนอาจจะสงสัยอาจจะงงอ่ะกะทิน่าจะอยู่ในหมู่ที่เป็นไขมันเนาะน้ำมันมะพร้าวเออคล้ายๆแบบนั้นแต่บางคนบอกว่าเฮ้ยกะทิมันเป็นมะพร้าวมันเป็นผลไม้หรือเปล่าแต่ว่ามันก็อาจจะมีบางส่วนที่มันให้อะไรลูกให้วิตามินได้เหมือนกันอ่ะนักเรียนดูในใบงาน
ห้า
เอ่อในแบบฝึกหัดหน้าสิบหก อ่าหน้าสิบหกเนาะทำไปพร้อมๆกันครูขึ้นหน้าจอนี้ไว้ให้ อ่าครูถามแล้วกัน เอ่อนักเรียนจะต้อง ดูจากภาพตรงกลาง ตรงกลางคือคำว่าภาพอาหารใช่ไหมลูกก็จะมีจานข้าวมีผักคะน้ามีปลามี
ครับ
อะไรนะ เนยใช่ไหมลูก อ่าแล้วก็มีน้ำ
ครับ
และสุดท้ายคืออะไรลูก
ก็มี
ส้ม โอเค
เลมอนเหรอครับ
ส้ม
อ่ะเราโยงจากตรงกลางไปฝั่งซ้ายก่อน
ส้มหรือเลมอน
อ่ะ เราโยงจากตรงกลางไปฝั่งซ้ายก่อน ข้าวครูเรียกใครดีนะไอ้อ่ะ ข้าว ข้าวโยงไปหมู่ที่เท่าไหร่ลูก ข้าว ไอ้ข้าวโยงไปหมู่ที่เท่าไหร่ลูก
หมู่ หมู่ที่สองค่ะ
อ่ะโอเค อ่ะนักเรียนโยงเส้นเลยลูก ข้าวโยงไปหมู่ที่สอง
รู้ได้ไงอ่ะ
มันอยู่ใน
อ่ะต่อไป หนึ่ง ผักคะน้าอยู่หมู่ที่เท่าไหร่ลูก
ครับ ที่สามครับ
โอเค โยงไปเลย ต่อไป กุ๊กไก่ ชีส
ปลาหมู่ที่หนึ่งค่ะ
ลูก
หมู่ที่หนึ่งค่ะ
กุ๊กไก่ ชีสเป็นพวกอะไรลูก พวกเนยใช่ไหม
ไม่ใช่ปลาเหรอคะ
อ้าว ขอโทษ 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 ปลาใช่ไหมลูก อ่ะครูข้ามไปได้ไงเนี่ย
ปลาหมู่ที่
อ่ะปลาหมู่ที่หนึ่งอ่ะขอโทษ ขอโทษ อ่ะต่อไปแก้ม แก้ม แก้มมาใหม่ แก้ม ชีส อยู่หมู่ที่เท่าไหร่
ค่ะ
อยู่หมู่อะไร ชีส ชีส
หมู่ที่ห้าค่ะ
อ่ะโอเค นักเรียนโยงชีสไปหมู่ที่ห้า และต่อไปน้ำเปล่า น้ำเปล่า เอ่อ น้ำเปล่า มีใครรู้บ้าง
ไม่มีครับ
อ่า น้ำเปล่าไม่ได้อยู่ในหมู่ไหนเลย ใช่ไหมลูก แต่น้ำ
ครับ
ใจ
เปล่า อ่า จะให้สารอาหารที่อยู่ในกลุ่มของตัวเองเลย ฉันมีหมู่ของตัวเอง อ่า อันนั้นคือสารอาหารกลุ่มที่หก อ่า คือน้ำ อันนี้ไม่ต้องโยงไปฝั่งซ้ายเลยนะลูก น้ำไม่ต้องโยงไปหมู่อาหารเลย อ่า ต่อไปส้ม เจม ส้ม ส้มหมู่ที่เท่าไหร่ลูกเจม ติ๊กตอก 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 อ่าเจมส้ม
หมู่ที่สี่ครับ
อ่ะโอเค ถูกต้อง อ่ะทีนี้เราโยงฝั่งซ้ายไปเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเรามาโยงฝั่งขวากัน อ่ะ ฝั่งซ้ายคือหมู่อาหารใช่ไหมลูก ฝั่งขวาคือสารอาหาร
ครับ
เขาบอกว่าสารอ่ะอาหารจะมีด้วยกันห้าหมู่ แต่ให้สารอาหารหกประเภท หกประเภทนี้มีอะไรบ้าง เรียงเลย ไขมันคาร์โบไฮเดรต
ไขมัน
วิตามินโปรตีน
เกลือแร่วิตามินโปรตีนน้ำ
อ่าโอเค น้ำจะเพิ่มมาใช่ไหมลูก อ่าเพราะฉะนั้นเดี๋ยวช่วยคุณครู
ครับ
ใช่
โยงก่อน
คุยอะไรกับเพื่อนอันไหนที่โทรเหรอ
เอ่อ ใครเอ่ยใครเอ่ย เปตอง เปตองเปตองตอบครูหน่อยลูก
จำไม่ได้แล้ว
ครูคะหน้าที่ตรงไหนคะ
คาร์โบไฮเดรต
เอาไงมันเป็นถามยังไงเอาลองไปดูเผื่อจะนึกออกแล้วจะบอก
หน้าเดิมนั่นแหละลูก หน้าสิบหกอยู่นะ อยู่หน้าสิบหกนะลูก
ข้าวครับ
แต่ว่า แต่ว่าเมื่อกี้เราโยงตรงกลางไปฝั่งซ้าย
ศูนย์หนึ่ง
ตอนนี้เราจะโยงตรงกลางไปฝั่งขวา อ่าเราโยงฝั่งซ้ายเสร็จแล้วนะเราจะโยงตรงกลางไปฝั่งขวาก่อน ข้าว ข้าวให้สารอาหารประเภทอะไรลูกใบตอง
คาร์โบไฮเดรตครับ
อ่าถูกต้องข้าวให้คาร์โบไฮเดรตนักเรียนก็โยงไปที่คาร์โบไฮเดรตเลย อ่าต่อไปคะน้า ไม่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 เปิดกล้องเลยอ่ะ ชลิดา อ่าชลิดา ชลิดาคะน้าคะน้าโยงไปที่สารอาหารอะไรลูก
วิตามินค่ะ
คะน้าให้อะไรเอ่ยเพื่อนๆใช่วิตามินไหมลูก
เกลือแร่ครับ เกลือแร่
อ่าโอ
เกลือแร่ครับ เกลือแร่ค่ะ
ใช่ใช่ โอเคเก่งมากคะน้าต้องโยงไปที่เกลือแร่ ต่อไปเนเน กูไม่เห็นเนเปิดกล้องอ่ะ ไม่เปิดกล้องครูก็เรียกได้นะ เนอยู่ไหมเอ่ย
อยู่ค่ะ
โอเคเนปลาปลาโยงไปที่สารอาหารอะไรลูก
โปรตีนค่ะ
อ่ะโอเคปลาโปรตีน หมดยังอ่ะหมดยังอ่ะหนึ่ง
จุด
ชีสโยงไปที่อะไรลูก
ครับ ไขมันครับ
ชีสโอเคโยงไปที่ไขมัน และ ต่อไปน้ำเจมส์น้ำน้ำโยงไปที่อะไรลูกให้สารอาหารอะไร น้ำโอเคน้ำอ่า
ลงที่น้ำครับ
ไอ ส้มมาลูกวิตามินอืมบอกซะแล้ว <laughs>
วิตามินค่ะ
โอเค อ่ะ ได้ไหมลูก อ่ะพอโยงแล้วหน้าตาจะเป็นประมาณนี้ อ่าพอนักเรียนโยงแล้วหน้าตาก็จะเป็น ประมาณนี้ใช่หรือไม่ใช่ไหมลูกโยงถูกกันไหม
ครับ ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
อ่าโอเค
ใช่ครับ
อ่าต่อไปนักเรียนทำใบงานนี้หยิบอันนี้ขึ้นมา อ่าหยิบอันนี้ขึ้นมา หน้าถัดไปใช่ไหมลูก
ครับ
อ่า เขาให้นักเรียนสังเกตภาพอาหารแล้วตอบคำถามเขียนเครื่องหมายถูกในช่องสี่เหลี่ยมหน้าคำตอบถูกต้อง อ๋อเมนูนี้คืออะไร
ผัดไทย
ผัดไทย
โอเค
ไป
ผัดไทย
ผัดไทย
ส่วนใหญ่นักเรียนรู้จักอยู่แล้วเนาะผัดไทยใช่ไหมคะเออมันจะ
ครับ
ไข่
มีอะไรบ้างในผัดไทยมีอะไรบ้าง อายบ้านอายขายขายอ่ะอายน่าจะรู้นะ ผัดไทยมีเส้นไหม
มีเส้น
อ่ามีเส้น
มีครับ
เออมีอะไรอีก
มีถั่ว มีถั่ว
กุ้ง
มีถั่ว เออในนี้จานในจานนี้มีกุ้งด้วย
กุ้ง
มีอะไรอีก
ถั่วงอก
มีถั่วงอก
มะนาว
มะนาว
อ่ามะนาว แล้วเวลาเขาผัดไทย
ไข่
เนาะ
เออมีไข่ด้วยเวลาเขาผัดไทย
ไข่
มีซอส
เขาทำยังไง เขาใส่อะไรใส่น้ำมันไหม
ซอส
ใส่
ใส่
อ่าใส่น้ำมันใส่เครื่องปรุงรสต่างๆอ่าโอเคนักเรียน
ใส่
ใส่ซอส
รู้จักผัดไทยแล้วนะ อ่า
ใส่ซอสครับ
สองจุดหนึ่ง ผัดไทยประกอบด้วยอาหารหลักห้าหมู่อะไรบ้าง
หมู่ที่หนึ่ง
หมู่ที่หนึ่ง
อ่ามีหมู่หนึ่งไหม
หมู่ที่หนึ่ง
มีครับ
มี
หมู่หนึ่งมีอะไร
กุ้ง
โอเค
กุ้ง
กุ้ง
อ่าหมู่หนึ่งมีกุ้ง ทำเครื่องหมายถูกลงไปเลย อ่าหมู่หนึ่งม
หมู่ที่สอง
ี หมู่สองมีไหมลูก
ก็แค่บอกว่าเออมัน
มีครับ
มีอะไรลูก
มีค่ะ
ครูก็บอก
เส้น
อ่าเส้นเส้นมันเป็นคาร์โบไฮเดรตเนาะอ่าหมู่สามมีไหม
เส้น
แต่พูดเรื่องแก
ลูก
มีครับ
อ่ามีผักใช่ไหมคะ
แกบอกว่าแก
หมู่สี่มีไหม ให้วิตามิน
มะนาวเหรอครับ
มี
อ่าโอเคมะนาวใช่ใช่อ่าหมู่ห้า
มะนาว
มีครับ
น้ำมัน
น้ำมัน
อ่าโอเคน้ำมัน
มัน
อ่าทีนี้เรารู้แล้วผัดไทยหนึ่งจานเนี่ย
เขาเรียก เรียก
มีสาร
อ๋อมีวรากรเดียวอ๋อที่ตอบครูคนอื่นไปไหนโลก
อ่ามีอาหาร ห้าหมู่เลย ใช่ไหมคะ ที่ลองไปดูกัน
นภัสกรอยู่ไหมนภัสกร
ผัดอ่าสองจุดสองผัดไทยประกอบด้วยสารอาหาร
จะเปิดคอเฉยๆนะ
อะไรบ้าง และอยู่ในส่วนประกอบชนิดใด อ่าเราบอกว่ามีอยู่ในหมู่หนึ่งใช่ไหม อ่าหมู่หนึ่งนักเรียนทำเครื่องหมายถูก
ค่ะ
ทำเครื่องหมายถูกก่อน โปรตีนใช่ไหมลูกหมู่หนึ่งโปรตีนอยู่ในส่วนประกอบอะไรเอ่ยโปรตีนโปรตีน
กุ้ง
อ่ะกุ้งนักเรียน
กุ้ง
กุ้ง
กุ้งไปเลยกุ้งอะไรอีกนอกจากกุ้ง
ถั่ว
ไข่
อ่ะ มีเต้าหู้ไหม
เต้าหู้เหลือง
โอเค
ดูได้กินน้ำ
อ่ะใส่ไปเลย เต้าหู้กุ้งไข่ อ่ะใส่ไปเลย
ครูครับ
เอา
กุ้งฝอยอยู่ในโปรตีนด้วยไหมครับ
ค่ะ อ่าใช่ใช่ใช่กุ้งเป็นโปรตีน อ่าเขียนเตเขียนเติมเองเลยนะลูก อ่าครูไม่เติมให้นะ เสร็จยังเอ่ยเปตองเสร็จยังลูก
ก่อน
เสร็จแล้วค่ะ
ไม่รู้ว่าเพื่อน
โอเคโอเคอ่าข้อสอง
แม่ก็ไปเพื่อนไม่ไม่แน่ก็ไม่ไปก็ฝากเพื่อนไป
อ่าข้อสองคาร์โบไฮเดรตอยู่ในอะไรเอ่ยคาร์โบไฮเดรต
เส้น เส้นเล็ก
เส้นเส้น
เป็น
เช่นก๋วยเตี๋ยว เขียนถูกไหมก๋วยเตี๋ยวอ่ะ อ่าเส้น
ถูกค่ะ
มีแม่ก็ขาย
ก๋วยเตี๋ยวนะ
โอ้
บยกวยไม่แต่ตะวันก๋วยนะลูก
นิสัย เส้นผัดไทยเขาเขียนเส้นผัด
อ่า อ่าเส้นผัดไทยก็ได้
ผัดไทยมีเยอะยักษ์เปล่า
เส้นก๋วยเตี๋ยวก็ได้อ่าเขียนเลย
อืมแค่นี้แหละไปละ
ผัดไทยมีอะไรอ่ะ
ไม่มี
อ่ะต่อไปข้อสามเกลือแร่ เกลือแร่ก็คือพวกผักใช่ไหมลูก
ครับ
อ่ามีอะไรบ้างถั่วงอก
ใบ
ใช่ไหมลูก
ถั่วงอก
และไอใบ
ใช้
ผัดไทย
เขียวๆ
โป๊สับ
แต่
ใบอะไร
ใช้โป๊
กุยอะไร
ใบกุ้ยช่ายเหรอครับกุ้ยช่าย
เออเออเออใช่ใช่ใช่
ต้นหอม
ใช่มีต้นหอมด้วยไหมที่เขาเป็นหั่นข้างๆอ่ะใช่ไหมลูก
ปีกล้วยปีกล้วย
ค่ะ
เอออ่ะใส่มาให้ครบเลย อ่ะต่อไปข้อสี่ วิตามินอยู่ในอะไรลูก อะไรเอ่ย
วิตามินอยู่ใน
มะนาว
อ่ะมะนาว
มะนาว
ก็เขียนไปเลยมะนาว อ่ะไขมัน
น้ำมัน
อ่าน้ำมันเขียนไปเลยอ่าถูกต้องน้ำมันลูก
น้ำมัน
อ่าข้อที่หกมีน้ำไหม มีเนาะ ใช่ไหมลูก
มีครับ
เพราะว่าบางทีอ่ะอย่างน้ำมะนาวมีน้ำเป็นส่วนประกอบไหม มีใช่ไหมลูก
มีครับ
อ่า อ่ะ
ว่าผมเขียนเป็นซอสผัดไทยด้วยได้ไหมครับ
อ่าได้ได้ได้เออเห็นไหมมันมันมีอยู่ในนั้นแหละแต่เรามอง มองไม่ออกมันไม่ใช่อาจจะเป็นน้ำเปล่าเพียง อย่างเดียวก็ได้มันอาจจะอยู่ในส่วนผสมของอย่างอื่นก็ได้ อ่ะเสร็จยังลูก
ใช่แล้วครับ
เสร็จแล้วค่ะ
อ่ะไม้เสร็จยังไม้ ไม้เสร็จยัง
เสร็จแล้วค่ะ
โอเคอ่ะกุ๊กไก่เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะ
อ่ะอ่ะข้อสามอันนี้เป็นตัวอย่างของคุณครูนะอ่าข้อสามบอกชื่ออาหารที่รับประทานในมื้อเช้าวันนี้ อ่าเมื่อเช้านักเรียนกินอะไรไป อ่านึกก่อนเมื่อเช้าเรากินอะไรนะ ใครนึกไม่ออกเอาเมื่อตอนเที่ยงก็ได้เมื่อสักครู่เนี้ยที่กินอ่ะอ่ะและสารอาหารที่ได้รับ อ่าอย่างเช่นอ่ะคุณครูบอกว่าครูกินข้าวและกับข้าวก็คือแกงจืดตำลึงไก่สับแถมด้วยแตงโมอีกหนึ่งหนึ่งชิ้น อ่าครูถามว่าเมื่อเช้าครูกินอะไรอ่าคำถามแรกนะ เช้ากินอะไร กับคำถามที่สอง คืออะไรลูก
และสารอาหารที่ได้รับ
ใช่อ่า กินอะไร
ถ้าผมเขียนเป็นหมู่ได้ไหมครับ หมู่ที่หนึ่งหมู่ที่สอง
อ่าได้ ได้ได้สสารอาหารนะลูกถ้าสารอาหารนักเรียนจะต้องตอบว่ามันมีคาร์โบไฮเดรตโปรตีนวิตามินเกลือแร่ และถ้าสารอาหารจะมีหกประเภท แต่ถ้าอาหารหลักห้าหมู่จะมีแค่ห้าหมู่อันนี้ครูถามว่าสารอาหารถ้านักเรียนตอบว่าถ้ากินครบก็ตอบแบบคุณครูไปเลยว่าครบหกประเภท แต่ถ้ากินไม่ครบ อาจจะตอบว่าและสารอาหารที่ได้รับคือคาร์โบไฮเดรตอ่ะสมมุติใครกินข้าวไข่เจียวใช่ไหม ข้าวไข่เจียวก็จะมีอะไรลูกคาร์โบไฮเดรตกับอะไร โปรตีน อ่ะกินเสร็จแล้วกินน้ำไหมกินถ้ากินน้ำก็เขียนอะไรด้วยน้ำ อ่าประมาณนี้แต่ถ้าใครกินครบทุกอย่างก็เขียนมาเลยว่าและได้รับสารอาหารครบทั้งหกประเภท อ่าลองเขียน แต่ถ้าใครอยากเขียนง่ายๆก็สมมุติอาหารมาให้มันครบทั้งหกประเภท นะ <coughs> มีใครไม่ได้ไหมลูก มีใครทำไม่ได้ไหมเอ่ย สวัสดีจ้าพันธิวา พันธิวาจอดำอ่ะ พันธิวา
<laughs>
พันธิวาปิด
แก้มก็จอดำครับ
แก้มก็โอ
แก้มก็จอดำ
เน เนก็จอดำชาลิดา
ชลิดา
โอ้ยแก้มเห็นแล้ว <laughs>
<laughs>
เอ้า แก้มไปไหนวะ มองไม่เห็นแก้มเลยอ่ะ
ไม่ทราบครับ
<laughs> ล้อเล่น พันธิวาจ้า พันธิวาไม่สบตาครูเลยอ่ะ อ่ะเสร็จยังลูก เขียนเสร็จยัง อ่ะ ต่อไปข้อที่สี่ อาหารที่นักเรียนรับประทานในหนึ่งวัน ให้จินตนาการเอาเลยนะ มีสารอาหารครบหกประเภทหรือไม่ อ่ะนักเรียนคิดว่าในแต่ละวันเนี่ยนักเรียนกินอาหารครบหรือไม่ครบ
ครบ
ไม่ครบ
เออครบไหม
แล้วมือกินไม่เหมือนกันอะ
ไม่ครบค่ะ
อ่า อ่ะ สมมุติก่อนนะ
ครูครับ
ถ้าใครคิดว่าตัวเองครบ ให้ตอบก่อนว่าครบ อ่ะ ให้เขียนก่อนว่าครบหกประเภท แต่ถ้าใครกินไม่ครบ ก็เขียนก่อนว่าไม่ครบหกประเภท อ่ะ อันดับแรกนะคำถามแรกก่อนครบหรือไม่ครบ
เกินด้วย เกินหกประเภทด้วย
ตอบก่อน ครบหกประเภทกับไม่ครบหกประเภท
ครบ ครบ
อ่ะ เราถามถึง
ครบครับ
อ่ะ ถ้าครบหกประเภทนักเรียนก็เขียนไปก่อนว่า ครบหกประเภท ไหนมีใครตอบไม่ครบบ้าง มีไหมลูก
หนู
อ่ะ อ่ะ แก้มแก้มตอบไม่ครบ ไม่ตอบไม่ครบใช่ไหม
หนูค่ะ
โอเค
ใช่ค่ะ
อ่ะ อ่ะ ถ้าไม่ครบ ขาดอะไร ขาดสารอาหารประเภทอะไรลูก แก้มขาดอะไรลูก ผักแน่นอนเลย
ประเภท
ใช่ไหมแก้ม แก้มขาดอะไรลูก แก้มขาดอะไร
หนูค่ะประเภทวิตามินค่ะ
ค่ะสาม
ผลไม้ แก้มขาดอะไรเกลือแร่เหรอ
ค่ะวิตามินค่ะ
อ่ะ ผลไม้ใช่ไหม อ่ะ แก้มกับไม้ก็เขียนไปเลยว่า ขาดสารอาหารประเภทวิตามิน อ่ะ สำหรับ อ่ะ สำหรับคนที่ครบก็ไม่ต้องเขียนนะว่าขาดอะไรใช่ไหมลูก อ่ะ คำถามถัดไป และควรปฏิบัติอย่างไรเพื่อให้ได้รับสารอาหารครบถ้วน สำหรับคนที่ตอบตอบว่าครบแล้วก็คือไม่ต้องตอบอะไรแล้ว ก็ตอบแค่นั้น
ครับ
แต่คนที่ตอบว่าไม่ครบ ขาดวิตามินเมื่อสักครู่นี้ นักเรียนคิดว่าจะทำยังไงเพื่อให้มัน เพื่อให้มันได้รับสารอาหารครบ แก้มจะทำยังไง แก้มคิดว่าแก้มควรทำยังไงลูก ถ้ามันไม่ครบก็ต้องกินให้มันเป็นไงลูก
ไม่ครบ
เออ ก็ต้องกินอาหารที่เราขาดใช่ไหมลูก อ่า เพราะฉะนั้นนักเรียนก็ควรจะเขียนว่าอะไรลูก ควรทานอาหารประเภทวิตามินมากขึ้น อ่า เพื่อให้ครบทั้งหกประเภท อย่างนี้ก็ได้ ไม้ไม้เขียนได้ไหมลูก
เขียนได้ค่ะ
โอเค อ่า เสร็จยังลูก ไหนใครเสร็จแล้วยกมือหน่อย
ใช่แล้วครับ
ยกมือหน่อย ใครเสร็จแล้วยกมือหน่อย
เสร็จแล้วครับเสร็จแล้วครับ
แล้วไอเสร็จแล้วเจมเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วค่ะ
แก้มเสร็จแล้วกุ๊กไก่เสร็จแล้ว ไม้เสร็จยัง
เสร็จแล้วค่ะ
ใบตองเสร็จยังลูก
แล้วครับ
โอเค เนเสร็จยังคะเน
เสร็จแล้วค่ะ
โอเค พันธิวาจ้า พันธิวาจ้า พันธิวาเงียบ เงียบสนิทเลย ทีม ทีมเอ้ย <laughs> โอเค ทุกคนเสร็จแล้วเนาะ อ่ะ เดี๋ยว
ครับ
ปหก อ่ะ ตอนนี้มันจะหมดเวลาแล้ว หมดเวลาสำหรับอัด ใกล้จะหมดเวลาสำหรับอัดคลิปวิดีโอ เพราะครูจะอัดไว้ เพื่อให้คนที่ไม่ได้เข้าเรียนเนี่ย มาดูย้อนหลังได้ อ่ะ ปหก
ครับ
จะเจอครูทุกวัน วันอะไรวะ วันนี้วันอะไร
วันพุธครับ
วันพุธ อ่ะ ครูจะไม่แจ้งในไลน์เนาะ เพราะว่า เออ เพื่อนบางคนไม่ได้เรียน ก็ไม่อยากให้ ให้ผู้ปกครองเดือดร้อนที่จะต้องไปหาซื้อโทรศัพท์อะไรแบบนี้ เอาเป็นว่าปหกก็รู้กันไปเลยว่า ทุกคนจะเจอครูทุกวันพุธ
ทุกวันพุธ
อ่า เวลาบ่ายโมงประมาณนี้ อธิบายการบ้านกันเล็กๆน้อยๆ อ่า เปิดเทอมมา ก็ค่อยมาทบทวนกันใหม่ตั้งแต่แรกๆ ครูไปครูจะพยายามเลือกแบบฝึกหัดที่มันพอทำได้ พอทำได้สำหรับคนที่ไม่ได้เรียน อ่า อย่างพวกเราก็เรียนก็ทำไปพร้อมกัน ไม่เป็นไรเนาะ อ่า วันนี้แค่ครึ่งชั่วโมง เมื่อเช้าเจอ เมื่อเช้าได้เรียนกับใครไหมเอ่ย
ไม่ได้เรียนครับ
ได้เรียนกับ
ไม่ได้เรียนครับ
ไม่ได้เรียนใช่ไหมอ่า เรียนวันละหน่อยก็พอ เดี๋ยวมันเป็นอะไร บางคนดูจอเล็กเนาะ มันอาจจะมองไม่ค่อยเห็น อ่า เดี๋ยวก็ใคร มีใครแบบแอบส่งไลน์ให้เพื่อนไหม มีไหม ส่งเฉลยเลยอ่ะ มีไหม เพื่อนถามก็บอกได้นะลูก
ค่ะ
อะไรโอเคช่วงนี้ก็อย่าพยายามออกไปไหนไปไหนก็ใส่หน้ากากใช่ไหมลูกอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตแคปหน้าจอแป๊บนึงเปิดกล้องให้ครูหน่อยครูจะแคปหน้าจออ่ะสวยๆรอๆเมื่อคราวที่แล้วครูแคปหน้าจอตัวเองเนี่ยหลับตาด้วยอืมโอเคเป็นมาแล้วยังอยู่บนที่นอนใช่ไหมลูกมากับจิรัชยาไม่ถ่ายใช่ไหมโอเคอ่ะหนึ่งสองสามโอเคอ่ะ goodbye
ก็หนูค้างอ่ะ
อะไร
ดีค่ะ